สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สูตรหมูแดดเดียวนะคะ หมู1 กิโลกรัมคมพันธุ์ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีกระเทียมสับ ครึ่งทัพพี น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน 15 นาทีค่ะ FC ค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่นุ่มสวย น่ารับประทานค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ตอนเช้าๆ คมพันธุ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คมพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ คมพันธุ์จะร้องเพลงสระเอะนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  เอกับอาเออาคือสระเอ เอกับอาเออาคือสระเอ พวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่ เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลาล ลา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  จบเรียบร้อยค่ะเพลงสระเอะค่ะเป็นเพลงที่กุมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะ สำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ผสมด้วยสระเอและสระอะ คำที่ผสมสระเอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ เวลาอ่านแจกโลกสะกดคำนะคะปอเอเปเปดอเป็ดหอเอเฮเฮดอเห็ดปอเอเปเปนอเป็นลอเอเล่เล่มอเลมทอเฮเต เตมอเต็มกอเอเคเคมอเข็ม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆนะคะพี่น้องเด้อ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน กรมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใด ก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ เริ่มมีสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ FC ค่ะ นุ่มอร่อยค่ะ นี่ค่ะทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ FC ค่ะ สีสวยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะสีสวยเลยค่ะ สีสวยงามค่ะ พอแล้วค่ะ FC ค่ะสุกแล้วค่ะ อึบอึบอึบ ปิดไฟ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมูแดดเดียวที่มีสีสวยนุ่ม อร่อยค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพันจัดใส่จานให้ FC ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันอร่อยอร่อยค่ะสีสวยด้วยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สีแดงอมชมพูค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ